นี่เป็นบรรยากาศ ร้านหมูกระทะครับที่ปอยเปต เนี่ยเดี๋ยวนี้ หมูกระทะทางบ้านเขา ดี แต่ละเจ้าก็เจ้านี้เป็นเจ้าน่าจะเสื้อสีม่วง แล้วเขาก็มีต้น เนี่ย ทางนี้เขานิยมกินมากครับ ฝนเพิ่งหยุดตกอันนี้เป็นตลาดไนท์ของเขาด้วย ตลาดไนท์ฮะ เนี่ย เนี่ย ก็ดูดูดูบรรยากาศนะ ที่ครับ มากินครับ <laughs> ดูบรรยากาศ เนี่ย หมูกระทะ โซ โซนนี้เป็นหมูกระทะหมดเลยครับ ทางนี้ก็เป็นตลาดมิดไนท์ อันนี้อีกด้านหนึ่งครับ ให้ดูบรรยากาศ จะจะลองอันนี้ผมลองจับกล้องใหม่ครับเพราะว่าใช้ไม้กันสั่นแล้วมันสั่นนะ ใช้ไม้กันสั่นมันสั่นผมจะดู อันนี้เขาเขาจะมาสุดอยู่แค่นี้มันจะเป็นคนละเจ้าแล้วนะครับแต่มีแต่หมูกระทะเกือบทั้งหมดเลย
วันนี้เงียบ
เนี่ยแต่กลางคืนคนเยอะ ดูนะครับบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นโซนเดินกลับเฉยๆ เดินผ่าตลาดกลับ อันนี้ครับ เมื่อก่อนด้านนี้เขาเดินทะลุไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้เดินแล้ว เนี่ย ตันตัน วัก เดินล็อกไหน ก๋วยเตี๋ยวลุงหนวด อันนี้เป็นตลาดในเขานะครับเขาเปิดกลางคืนนะ นี่ครับ อันนี้เป็น ดูตลาดครับ
យកទូចឹងណា
<laughs> ดูครับอันนี้กระเป๋าเสื้อผ้านาฬิกา ของแบรนด์เนมเหมือนกันนะครับนี่ ดูครับ ในนี้มีแต่ของแบรนด์เนมครับไม่มีของเทียมครับพี่น้อง แว่นตากับแบรนด์เนมครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ครับ ส้มตำยำแซ่บมาก็ยังเป็นภาษาไทยเกือบ ทั้งหมดนะนี่ดูนะครับบรรยากาศเขามีนั่งกิน กินแบกับดินก็มี <laughs> ได้บรรยากาศดีครับ กินแบบแบกับดินโต๊ะเตี้ยๆโต๊ะสูงๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินกลับมาที่ ตลาดนัดอีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไง ดูนะครับ อ่าดูนะครับ แต่ละล็อกก็มี กบเหือนเวหามีรถขุดนะ อันนี้เป็นขนมหวานครับ
อะโวคาโดปั่น
อ่ะ ร้านนี้เหรอที่มองไว้
มันมีไอ้นั่นผสม
อ้าวก็มันอยู่ตรงชายแดนแล้วมันไม่งั้นคนไทย
<laughs> ภาษาไทยทั้งนั้น เอาไปไปร้านโน้นก็ได้ อะไร
เอาอะโวคาโดกับ
อะโวคาโดกับอะไร ผลผลไม้รวม มีอะโวคาโดปั่นไหม ครับ
ผมขออะโวคาโดกับ กับ
ผมเอามะละกอ